ละครชีวิตรักแค่เมียเก่าตอนที่1 กิ่งเจ้าของทัวร์ดำน้ำที่เกาะล้านหญิงสาวเก่งและชอบการขับเรือเป็นชีวิตจิตใจ กิ่งมีเพื่อนสนิทชื่อจี๊ดทั้งคู่สนิทสนมกันมาก มักจะนัดพบปะเจอกันเป็นประจำนางกิ่ง วะนางจี๊ดแกว่างแล้วเหรอ ฉันคิดถึงแกจังเลยเราไม่ได้เจอกันนานแค่ไหนแล้วเนี่ย นางกิ่งแกอย่าเวอร์เราไม่ได้เจอแค่10 วัน แกอย่าทำเหมือนกับว่าฉันกับแกอยู่คนละซีกโลกได้ไหม แหม ไม่ได้เจอเพื่อน10 วันถ้าไม่ได้เจอผัว10 วันจะไม่ชักตาตั้งตายเหรอแก นางบ้าพูดอะไรอย่างนั้นล่ะฉันคิดถึงแกมากจริงๆนะ คิดถึงมากกอดทีกอดทีแล้ววันนี้แกว่างเหรอ ว่างสิ ก็ว่างถึงได้มาได้ มาฉันบอกแล้วไงว่ามากอดทีขอหอมจุ๊บด้วยทีนึง อีบ้าเดี๋ยวผิดผี ไปฉลองกันเถอะฉันอุตส่าห์มาหาแกตั้งไกล โอเค ไปที่ไหนกันดีวันนี้ฉันว่างแล้วไปบาร์โฮสเจ้าเดิมดีปะฉันอยากไปเตาะหนุ่มๆฉันจะบอกอะไรแกให้นะนางกิ่งวันนี้ฉันพกเงินมาเพียบเลยเต็มกระเป๋าพร้อมเปลให้หนุ่มๆหล่อๆที่เอาใจฉันถูกจุดน่ะ โอเคงั้นไปแต่งตัวก่อนนะฉันน่ะแต่งตัวแบบนี้เดี๋ยวสวยสู้แกไม่ได้เดี๋ยวเด็กๆหนุ่มๆจะหันไปหาแกซะหมด โอ๊ยเอาชุดนี้แหละวันนี้วันเกิดฉันแกก็ให้ฉันสวยให้ฉันเกิดเจิดจรัสหน่อยสิแกจะมาสวยแข่งกับฉันทำไมเนี่ยนางกิ่ง โหยนางนี่ฉันก็อยากสวยแม้ไปเที่ยวบาร์โฮสทั้งทีแกจะให้ฉันแต่งตัวโทรมๆแบบนี้เหรอ เออน่ะเพื่อเพื่อนวันหนึ่ง แล้วสองสาวก็ควงกันออกไปแถวบาร์โฮสมีเด็กๆหนุ่มๆมาเอาอกเอาใจ จี๊ดได้เด็กหนุ่มคนหนึ่งดิวจะออกไปเที่ยวข้างนอกด้วยกัน แก นางกิ่ง อะไรอะไร แกเรียกฉันแบบเนี้ย แกมีอะไร จะบอกฉันใช่ไหมฮะ ฉันจะออกไปข้างนอกกับเด็กของฉันน่ะ อะไรกันเราเพิ่งเข้ามาได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแกจะออกไปแล้วเหรอแกจะทิ้งฉันไว้ที่บาร์โฮสคนเดียวหรือยังไงฮะจี๊ด โถเอ้ยก็ฉันมัน spark กับเด็กตอนเนี้ยไม่ไปตอนเนี้ยแกจะให้ฉันไปตอนไหนล่ะนะ แกก็เนี่ยอยู่ในนี้ไม่เหงาหรอกมีเด็กๆหนุ่มๆเอาใจเพียบเลย โอ๊ยแกจะให้ฉันอยู่คนเดียวเนี่ยนะ เออนะแกก็หาสิกวาดสายตามองไปรอบๆคนที่เหลือว่างก็ยังมีนะฉันไปก่อนนะ เออ หญิงสาวมองหาหนุ่มหน้าตาดีพอเจอถูกใจแล้วก็ไม่กล้า เพราะนอกจากผัวเก่าที่เลิกกันไป5 ปีแล้วเธอก็ไม่เคยมีใคร ตกลงพี่จะออกไปข้างนอกกับผมไหมครับเห็นพี่จี๊ดบอกว่าพี่อยากออกไปข้างนอก เอาไว้รอบหน้าแล้วกันนะจ๊ะออกไปเต้นรำกับพี่ดีกว่าแค่เต้นก็พอพี่จ่ายให้ 2,000 ว่าแล้วหญิงสาวก็เพียงแค่ออกไปเต้นกับหนุ่มๆแล้วให้เด็กหนุ่มไปส่งที่บ้านเพียงเท่านั้นเอง ไงจ๊ะอีกิ่ง กลับมาแล้วเหรอทำไมกลับมาเร็วก่อนฉันอีกเนี่ยได้เด็กคนไหนละจ๊ะเล่าให้ฟังกันบ้างสิเด็ดหรือเปล่า ไม่ได้สักคน เอ้าทำไมไม่ได้เงินแกไม่พอเหรอเงินไม่ถึงทำไมไม่บอกเพื่อนจี๊ดเดี๋ยวเพื่อนจี๊ดออกให้ พอแต่ไม่กล้า โอ๊ย นางกิ่งอีกแล้วนะทุกรอบเลยแกจะเก็บซิงไปให้ใครเนี่ย ซิงเหลือที่ไหนล่ะก็เคยมีผัวแล้วเขาก็ไม่เรียกว่าสิ่งแล้วไหม แล้วแกจะเก็บเอาไว้ให้ผัวเก่าใช้ทำไมฮะไหนว่าแกเกลียดมันไง หยุด นางจี๊ดอย่าพูดถึงไอ้บ้านั่นที่ฉันได้ยินฉันเกลียดมันเข้าไส้เรื่องอะไรฉันจะเก็บตัวและหัวใจของฉันเอาไว้ให้มันฉันแค่ยังไม่ได้เจอคนที่ใช่เท่านั้นเอง แกโกรธฉันเหรอเนี่ย เปล่าไม่ได้โกรธแกฉันโกรธไอ้หมอนั่นชาตินี้อย่าหวังเลยว่าจะได้เผาผีกันอีก เออไม่พูดก็ได้ วันนี้ฉันอารมณ์ดีเพราะว่าน้องที่ฉันออฟไปเมื่อคืนน่ะแซ่บมากแซ่บที่สุดเลยแก เฮ้ยเจ้ ใครมันนินทากูวะ คำคุณชายหนุ่มหน้าตาดีกำลังนั่งทำงานอยู่เขาจามไม่หยุด เขาเป็นหนุ่มโสดโปรไฟล์ดีหลังเลิกกับแฟนเก่ามา5 ปีก็ยังไม่คิดมีใคร เพราะเบื่อความจู้จี้ขี้บ่นของผู้หญิง นะคำวันนี้นะคำจะไปดูบาร์ไหม เออเดี๋ยวไปดูให้ขอเคลียร์งานอีกนิดนึงก่อน ชายหนุ่มรับปากบาร์โฮสเป็นบาร์ของพี่สาวเขาที่ตายกระทันหันเขาจึงต้องมาดูแลแทนเพราะหลานชายของเขาอายุยังน้อยอยู่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ วันนี้ให้ผมไปด้วยได้ไหมนะ แกจะไปทำไมเล่า ผมอายุ17แล้วนะ ปีหน้านะก็จะให้ผมเข้ามาช่วยดูแล้วไม่ใช่เหรอถ้าไม่ไปดูตอนนี้ ผมกลัวว่าผมจะเรียนรู้ไม่ทันนะฮะ เออไปก็ไป ฮัทเจ้ น้าเป็นอะไรอ่ะน้าเป็นหวัดเหรอ ไม่รู้ใครมันนินทาฉันวะจามไม่หยุดตั้งแต่เช้าจนเย็นแล้วเนี่ย อะชึ น้าเป็นหวัดหรือเปล่า ไม่ ฉันไม่ได้เป็นหวัด มันต้องมีใครนินทาล่ะจึงได้จามไม่หยุดขนาดนี้ อย่าให้รู้นะเว้ยว่าใครนินทา ตายนางกิ่งนี่แกจะแต่งตัวล่อเสือล่อตะเข้ไปทำไมเนี่ย ก็ไปบาร์อีกไง แกจะได้ไม่หาว่าฉันเก็บสิ่งเอาไว้ให้ผัวเก่า จัดไปค่ะ นี่แหละที่โลกต้องการ เดี๋ยวฉันจะไปกับแกเป็นเพื่อนด้วย ฉันจะรอดูซิว่าวันนี้แกจะได้หนุ่มๆหล่อๆคนไหนออกไปดับอาการคันของแกหรือเปล่า รอดูได้เลย วันนี้ฉันจะมีผัวใหม่ พอกันทีผัวเก่า เลิศมันต้องอย่างนี้สิเพื่อน ผัวที่ดีคือผัวใหม่ ถึงจะเป็นผัวใหม่ที่เราซื้อด้วยเงินก็เถอะ อย่าไปแคร์เลย ผู้หญิงสวยๆเก่งๆอย่างเรา ทำงานได้ก็ใช้มันไปสิเงินน่ะ งั้นก็ไปด้วยกันเลย แล้วสองสาวก็กลับไปที่บาร์โฮสนั่นอีกครั้ง กิ่งได้เด็กหนุ่มคนหนึ่งมาควง น้องกัสวันนี้ออกไปกับพี่ไหม ไม่ได้หรอกครับพี่กิ่ง ผมไม่ออกไปกับแขก ผมไม่รับแขกครับ รับ entertain อย่างเดียว อะไรกัน ทีเมื่อคืนนี้บอยยังออกไปกับจี๊ดได้เลย บอยเขาดีลกับพี่จี๊ดไว้แล้วครับ แต่ผมตั้งใจไว้แล้วว่าผมจะแค่ entertain แขก เอาใจแขกที่นี่แต่ไม่ออกไปด้วยกันครับ พี่จ่ายให้3 เท่า ออกไปกับพี่นะ ชั่วโมงเดียว ไม่ได้ครับ ผมตั้งกฎของผมเอาไว้แล้ว ขอโทษด้วยนะครับพี่กิ่ง โอ้ย กิ่งถอนหายใจ จะมีผัวใหม่ทั้งทีอุปสรรคก็ช่างเยอะเหลือเกิน ติดปัญหาตลอด ขนาดให้เงิน3 เท่าเด็กมันยังไม่เอา เอ๊ะ นั่นมัน มีอะไรเหรอนะคำ นาว่านารู้จัก ผู้หญิงคนนั้นนะมันคุ้นๆ ไหน คนนั้นน่ะเหรอ ใช่ เหมือนเมียเก่าน้าเลยวะ เฮ้ยจริงดิ ช่างแม่ง เราจบกันไม่ตั้งนานแล้ว แต่ไม่คิดว่าเมียเก่าน้ามันจะอดอยากปากแห้ง ถึงขนาดต้องมาซื้อผู้ชายกินอย่างนี้นะ ชายหนุ่มหันไปมองคนรักเก่าอย่างดูแคลน สายตาของเขาเต็มไปด้วยความดูถูก ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับตอนนี้ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ